สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่มสี่นะครับ บทที่ สิบสาม เรื่องไฟฟ้าสถิต ข้อที่ สิบเจ็ด ข้อนี้โจทย์บอกว่า มีทรงกลมตัวนำสองลูกนะครับ ลูกหนึ่งมีรัศมีสามเซนติเมตรและมีประจุลบยี่สิบนาโนคูลอม อีกลูกหนึ่งมีรัศมีห้าเซนติเมตรและมีประจุหนึ่งร้อยนาโนคูลอม ใช้ลวดตัวนำนะครับ แตะที่ผิวทรงกลม ตัวนำทั้งสองลูกจะมีการถ่ายโอนประจุจากทรงกลมหนึ่งไปยังทรงกลมหนึ่ง เมื่อประจุหยุดถ่ายโอน จงหาประจุของทรงกลมแต่ละลูก อ่ะ หัวข้อนี้ผมขอพิสูจน์สมการให้เห็นก่อนนะครับ แต่ผมขอพิสูจน์สมการให้น้องๆดูก่อนว่า เราใช้สมการไหนในการคิด โอเคไหม จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่ามีทรงกลมลูกหนึ่งนะครับ โอเคปะ เรามีทรงกลมลูกหนึ่ง ลูกแรก แล้วก็มีทรงกลมลูกนี้ลูกที่สอง ผมให้ทรงกลมลูกนี้นะครับ มีรัศมี อาร์ หนึ่ง ตรงนี้เป็นรัศมี อาร์ สอง ประจุที่มีอยู่ตอนแรกก็เป็น คิว หนึ่ง อันนี้เป็น คิว สอง โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีความต่างศักย์ค่าหนึ่ง วี หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีความต่างศักย์ วี สอง ขณะที่มีเส้นลวดนะครับ ตัวนำเนี่ยสอดส่งให้มันทั้งสองนะครับ แตะกัน ก็จะมีการถ่ายเทประจุกันเกิดขึ้น โอเคไหมครับ มันจะถ่ายเทประจุนะครับ ถ่ายเทประจุ จนศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน โอเคไหมครับ ศักย์ไฟฟ้าตอนหลังเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าศักย์ไฟฟ้าตอนหลังเท่ากัน อ่ะ เราจะใช้แบบนี้นะครับ เนื่องจากในไฟฟ้าเนี่ยครับ จะมีกฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าอยู่ว่าประจุไม่มีวันสูญหายถูกไหมครับ โอเคไหม แสดงว่าประจุตอนก่อนที่จะแตะกับตอนหลังที่แตะแล้วจะต้องเท่ากัน ดังนั้นสมการจะกลายเป็น Q ซิกมา Q ก่อนแตะ จะเท่ากับซิกมา Q หลังแตะ นี่นะครับ Q ก่อนแตะกับหลังแตะเท่ากัน ก่อนแตะคืออะไรครับ ก่อนแตะทั้งสองตัวก็มี คิว หนึ่ง บวก คิว สอง หลังแตะผมให้เป็น คิว หนึ่ง แดดบวกกับ คิว สอง แดด โอเคไหมครับ ส่วนพอหลังแตะแล้ว หลังแตะ V เป็นไงครับ เท่ากัน โอเคปะ หลังแตะ V เท่ากัน แล้ว V คืออะไรล่ะครับ ถ้า V ตัวแรกเนาะ V ตัวแรกก็จะเป็น V หนึ่ง แดดมีค่าเท่ากับ K คิว หนึ่ง แดดส่วน อาร์ หนึ่ง ในขณะที่ V สอง แดดก็ต้องมีค่าเท่ากับ K Q สอง dash หาร R สอง โอเคไหมครับสองตัวนี้มี V เท่ากัน เมื่อสองตัวนี้มี V เท่ากันจะกลายเป็น K Q หนึ่ง dash ส่วน R หนึ่ง เท่ากับ K Q สอง dash ส่วน R สอง เราจะได้แบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว เราต้องการหา Q หลังแตะถูกไหมครับ ในสมการเนี้ยเราสามารถหา Q หลังแตะได้ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับโจทย์ที่เขาถาม Q หลังแตะก็คือ Q หนึ่ง dash หรือสอง dash ถ้าเกิดผมต้องการหา Q หนึ่ง dash นะครับ โอเคไหม Q หนึ่ง dash ตัวนี้ผมก็ K กับ K ตัดไป Q หนึ่ง dash ผมหาได้จากอะไรครับ หาได้จาก Q สอง dash หารด้วย R สอง แล้วก็คูณด้วย R หนึ่ง โอเคไหมครับ เสร็จแล้วสอง dash เราก็ดู เราก็แปลงสมการก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไหม ในที่นี้ถ้าเราจะหา Q หนึ่ง จากสมการด้านบนเนี่ยครับ เห็นไหม เราสามารถเขียนได้ว่า ซิกมา Q ก่อน ก็คือก่อนที่มันจะแตะกันนะครับ มีค่าเท่ากับ Q หนึ่ง dash บวกด้วย Q สอง dash โอเคไหม ดังนั้น Q สอง dash ของผมจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ซิกมา Q ก่อน ลบด้วย Q หนึ่ง dash ผมก็เอาตัวนี้นะครับ แทนลงไปในนี้ โอเคไหม ผมก็แทนลงไปในนี้ อ่ะ พอผมแทนลงไปผมก็จะได้ Q หนึ่ง dash นะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ ซิกมา Q ก่อน ลบ Q หนึ่ง dash อันนี้ก็ต้องเป็นหาร R สอง ด้วย อันนี้ก็ต้องเป็นหาร R สอง โอเคไหมครับ แล้วก็คูณด้วย R หนึ่ง เราจะได้แบบนี้เนาะ R หนึ่ง ก็คูณทั้งหมดนะ ดังนั้น Q หนึ่ง dash ของผมก็จะกลายเป็นซิกมา Q ก่อน คูณ R หนึ่ง หารด้วย R สอง แล้วก็ลบ Q หนึ่ง dash คูณ R หนึ่ง ส่วน R สอง เราก็จัดรูปนะครับ โอเคไหม จัดรูปโดยการเอา Q หนึ่ง dash กับ Q หนึ่ง dash ไปอยู่ด้วยกัน ผมก็จะได้เป็น Q หนึ่ง dash บวกด้วยอะไรครับ Q หนึ่ง dash คูณด้วย R หนึ่ง ส่วน R สอง ได้เท่ากับซิกมา Q ก่อน คูณด้วย R หนึ่ง อันนี้ก็ส่วนด้วย R สอง ทำส่วนให้เท่ากันก็จะเป็น Q หนึ่ง dash คูณ R สอง บวกด้วย Q หนึ่ง dash คูณ R หนึ่ง หารด้วย R สอง อันนี้ก็จะเป็นซิกมา Q ก่อน คูณ R หนึ่ง ส่วน R สอง อันนี้ก็ตัดกัน เราก็ดึง Q หนึ่ง dash ไว้ข้างนอก มันจะกลายเป็น R หนึ่ง บวก R สอง เท่ากับซิกมา Q ก่อน คูณ R หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะ Q ตัวนี้นะครับ เป็น Q dash ที่เราหาสมการจะกลายเป็นซิกมา Q ก่อน คูณด้วย R หนึ่ง หารด้วย R หนึ่ง บวก R สอง จะแทนด้วยซิกมา R นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมพิสูจน์มาทั้งหมดน้องจำตรงนี้ไปได้เลยครับ นะ จำตรงนี้ไปใช้เลย เราจะหา Q ตอนไหน Q ตอนหลังเราสามารถใช้แบบนี้ได้เลย โอเคไหมครับ ถ้าเกิดอยากหา Q สอง ตอนหลังแตะแล้วล่ะ ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ ซิกมา Q ก่อน โอเคไหมครับ คูณด้วย อาร์ สอง หารด้วยซิกมา R นั่นเอง โอเคไหม เราจะได้แบบนี้ อ่ะ งั้นเราไปดู กรณีนี้นะครับ ง่ายเลย เขาบอกว่าทรงกลมตัวนำสองลูกมีรัศมี อันนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่ง โอเคไหมครับ ตัวนี้เป็น อาร์ หนึ่ง อันนี้ก็เป็น คิว หนึ่ง อันนี้เป็นอะไรครับ อาร์ สอง อันนี้เป็น คิว สอง พอแตะกันแล้ว ประจุของทรงกลมแต่ละลูกเป็นเท่าไหร่ หมายความว่าตอนหลังเหลือเท่าไหร่ ก็เป็น คิว หนึ่ง แดดของผม ก็จะเป็นซิกมา Q ก่อน คูณด้วย อาร์ หนึ่ง หารด้วยซิกมา R เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง แดดของผมซิกมา Q ก็ลบยี่สิบกับหนึ่งร้อยบวกกันก็จะได้แปดสิบ โอเคไหมครับ นาโนคูลอม R ก็จะเป็นสามคูณสิบกำลังลบสองนะครับ หารด้วย บวกกันห้ากับสามบวกกันก็เป็นแปดคูณสิบ ลบสองนี่นะครับ ตัดตัดไป เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง แดดตอนหลังเราจะได้เท่ากับ สามสิบ นาโนคูลอม โอเคไหมครับ จริงๆอีกสูตรหนึ่งเราไม่ต้องใช้หรอกนะครับ เราทำอย่างนี้ได้เลยว่า คิว หนึ่ง บวก คิว สอง เนี่ยครับ มันต้องมีค่าเท่ากับ คิว หนึ่ง แดดบวก คิว สอง แดดถูกไหมครับ ตอนก่อนเนี่ยเป็นลบยี่สิบบวกเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย ตอนหลัง คิว หนึ่ง เหลือ สามสิบ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบวกกับ ห้าสิบ เราก็รู้แล้วว่า คิว สอง แดดมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นาโนคูลอม เห็นไหมครับ ว่ามันพลิกแพลงใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรอย่างเดียว โอเคไหมครับ ถ้าเกิดเขาถามหา V ต่อนะครับ เช่นหา V หนึ่ง แดดเราก็ไปแทนเลยเป็น K คิว หนึ่ง แดดส่วน อาร์ หนึ่ง หา V สอง ตอนหลังก็เป็น V สอง เท่ากับ K คิว สอง แดดหารด้วย อาร์ สอง อันนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยข้อที่ สิบเจ็ด นะครับผม เสร็จเรียบร้อย